สวัสดีครับ ชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ช่วงครึ่งหลังนะครับ Reading นี้จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับผม ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณ และส่วนเรื่องของการงานการเงินโชคลาภของคุณนะ เราจะเริ่มต้น ด้วย สลับบ้างนะครับ อันนี้ นะฮะ มา Three of Cups นะฮะ ชาวราศีธนูนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ อยู่ในสภาพที่ต้องตัดสินใจจริงๆนะครับผม หลายๆส่วนของพวกคุณจะตัดสินใจได้และตัดสินใจได้ค่อนข้างดี Three of Cups เป็นโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณนะฮะ ตัวคุณพร้อมแล้วหรือยังนะฮะ บางส่วนของพวกคุณพร้อม บางส่วนของพวกคุณถ้าเกิดยังไม่พร้อมนะ เตรียมตัวนะครับผม ผมบอกแล้วนะ ว่าสถานการณ์นี้เป็นลักษณะการที่เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะผ่านไปแล้วนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ เออ คุณยังไม่ทำอะไร ยังไม่ตัดสินใจ ยังไม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าผมคิดว่าณจุดนี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาของคุณ เพราะว่าตัวคุณมักจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการ take action นะครับผม <laughs> ถามว่าทำไมก็ธาตุไฟนะฮะ อืม ก็เข้าใจแหละว่าตัวคุณอาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งไปแล้วนะครับผม บางส่วนของพวกคุณคือตัดสินใจไปแล้ว Three of Cups เนี่ยคือมีตัวเลือกนะครับ มีอะไรบางอย่างเข้ามาอ่าเออ เพราะฉะนั้นไปกันต่อฮะ สำหรับตัวคุณนะครับผม Three of Cups คุณได้ เรื่องของความสัมพันธ์คุณได้ The Hermit หลายส่วนของพวกคุณเดินออกมานะครับ และ ผมมองเลยด้วยพลังงาน The Hermit เนี่ย คุณอยู่คนเดียวนะครับผมดีกว่าอยู่กับคู่นะฮะ <laughs> ด้านมาเป็นอะไรตอนนี้นะฮะ คืออย่างที่บอกว่า North Node South Node จะย้าย เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่สะบักสะบอมนะฮะ ไม่ใช่มีแค่ตัวคุณนะมีชาวราศีเมถุนนะครับผม ตัวคุณก็เกี่ยวด้วย คุณได้ The Hermit นะฮะ แล้วจะไปไหนล่ะนะ ก็สมาเขาเรียกอะไรสมาธินะครับผม วิปัสสนาสมาธินะฮะ แม้กระทั่ง รีแลกซ์ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณมีโฟกัส มีความมุ่งมั่นนะครับผมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้เนี่ยไม่มีอะไรที่จะต้องไปต่อแล้วครับผมสำหรับ The Hermit นะ ครึ่งหลังนี่เป็นครึ่งหลังที่คุณอาจจะเขาเรียกอะไรดี ไปฉลองคริสต์มาสเหงาเหงา <laughs> เออสำหรับคนโสดเออก็คุณยังไม่ได้ลิ้มรสนะครับผมในเรื่องของความอกหักนะ <laughs> ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เออไม่ได้หมายความว่าคุณ รอดตัวนะ แต่ว่าในสถานการณ์นี้คือ เอ่อ Three of Cups เนี่ยจะมาในรูปแบบสำหรับคนโสดนะ จะมีลักษณะเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อน เพราะฉะนั้นก็มีปัญหาปวดหัวอะไรอย่างนี้นะ สำหรับใครที่ไม่มีความสัมพันธ์เลยนะครับ ผมบอกเลยว่า Three of Cups เนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะ โอเค เพราะ Three of Cups เนี่ยต้องการพลังงานของส่วนที่สอง สาม หรือสี่ แล้วแต่นะฮะ กี่บุคคลก็แล้วแต่เนี่ย ต้องต้องการพลังงานของแต่ละ บุคคล individual ต้องการนะครับผม uh, The Hermit to the Six of Swords เป็นลักษณะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์นี้จะเดินตัดเดินหน้าออกนะครับผมเดินหน้าแหละไม่ได้เดินหน้าออก คือแค่แค่ไปในทางของของตัวเองนั่นเองในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผม clarify ดิเอ่อ Six of Swords นะครับผม เอ๊ะมีอะไรที่เอ่อ move นะฮะมีการเปลี่ยนนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์มีการ แยกจากนะฮะบางส่วนของพวกคุณไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้หายไปไหนแต่ว่า ก็อาจจะไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะฮะแค่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องย้ายย้ายที่ย้ายถิ่นนะครับผมย้ายแม้กระทั่งย้าย เอ่องานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งด้วยซ้ำนะฮะ Three of Cups นะแต่ว่าเอ่อมีความเชื่อมโยงในเรื่องของความสัมพันธ์นะบางส่วนของคุณ เอ่อตัวคุณเองหรือว่า partner ของคุณเนี่ยพยายามแยกตัวออกจาก คู่ของคุณหรือว่าสถานการณ์ที่เป็นสาธารณะอะไรแบบนั้นของคุณนะครับผมในเรื่องของความสัมพันธ์นะ หมอคะก็ดีนะ หนูคิดว่าหนูจะ move on แล้วก็จะไปต่อนะดีแล้วนะครับผมสถานการณ์นี้เพราะว่า Six of Swords มาแล้วนะครับผมเรือได้ set sail ไปแล้วนะครับเรือเอ่อเอ่อ ไม่เขาเรียกอะไรกว่าจะมารับอ่ากว่าจะมารับอีกทีในความสัมพันธ์นี้ก็นานมากๆนะครับเอ่อคุณก็คงจะได้เวลาขบคิดอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นี้นะเอ่อคำแนะนำจากผมคือไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะฮะคุณอาจจะเลือกในทางอื่นก็ได้นะครับผมเพราะว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานทั่วไปนะถ้าใครต้องการปรึกษาอย่างชัดเจนเฉพาะพลังงานของตัวคุณนะครับผมปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ M O R P O N G เก้า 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 ยังมีคนเอ่อคือ มีคนถามนะฮะว่าหมอปองหนึ่งหนึ่งหนึ่งยังใช้อยู่ไหมครับก็ยังใช้อยู่นะแต่ว่าไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเพราะว่าจะใช้เอ่อเก้าเก้าเก้าเนี่ยเป็นหลักนะครับ สำหรับใครที่ถามเนี่ยในส่วนตรงนั้นเนี่ยก็จะมีคือให้ เขาเรียกว่าจัดการ add LINE ตัวใหม่ไปดีกว่านะครับเพราะว่าจะไปอัปเดตในส่วน ของเอ่อ ความคืบหน้าเอ่อเรื่องของเอ่อโหราศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมต้องการแจ้งเนี่ยก็จะไปอัปเดตในนั้นนะครับโอเค ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะครับผม Six of Swords นะฮะ เออโอเค ผมรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ อ่าโอเค บางส่วนของพวกคุณน่ะคือทะเลาะกัน แต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันแรง แล้วก็เป็นลักษณะที่จริงๆจากกันด้วยความเข้าใจนะเอ่อด้วยพลังงานของ King of Cups เนี่ย เออ มีคนบอกว่า <laughs> ก็นั่นแหละนะครับ จากกันด้วยใจยังไงมันก็เจ็บลึกๆ ไอ้ไอ้ความเจ็บเนี่ย ผมอยากจะให้มองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่คุณได้เพิ่มมานะครับผม เมื่อเมื่อคุณมีประสบการณ์แล้วเนี่ย สำหรับคนที่ ทำให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดคือเรียนรู้วิธีที่จะทำให้เกิดสาเขาเรียกอะไรโอ เอ่อปัญหานี้คือเข้าไปแก้ที่สาเหตุของมันนะครับ โอเค บางคนเนี่ยยังตีคือยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนนะ ผมก็แนะนำให้ปรึกษาส่วนตัวแล้วแต่ว่าหลักการของคุณเนี่ย ถ้าคุณเห็นปัญหาของคุณไม่ชัดเจน คุณยังไม่รู้เลยว่าปัญหาของคุณคืออะไร มันก็จะแก้ยากนะครับผม มันจะแก้ค่อนข้างยากมากนะฮะ อืม King of Cups นะ พลังงาน on top King of Cups คุณได้ Eight of Cups เป็นไปได้นะฮะ เป็นไปได้ เป็นไปได้นะครับ ที่ ตัวคุณเองหรือ partner เนี่ย เห็นความสัมพันธ์ใหม่นะครับผม เห็นโอกาสใหม่ๆ ด้วยพลังงานของ Eight of Cups นะฮะ Eight of Cups นะ ได้ปลื้มนะฮะ เออหลงไหลได้ปลื้มในสถานการณ์นี้นะฮะ partner ของคุณก็อาจจะเป็นลักษณะเดียวกัน คือใจหนึ่งก็ยังรู้สึกดีๆอยู่ แต่อีกใจหนึ่งก็มี offer เข้ามา แล้วผมรู้สึกว่า <laughs> เขาตัดสินใจเลือก offer นั้น นะครับผม โอเค อ่ะ ดูเป็นราศีที่คุณดิวนะครับผมเกี่ยวข้องไปเลยดีกว่า คุณได้ Venus อีกแล้วนะครับผม Venus Taurus นะครับผม Venus Taurus พลังงานนี้คู่กันนะฮะ ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แน่นอนนะฮะ มีคนที่เกี่ยวกับธาตุดินเกี่ยวกับราศีพฤษภเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ เออ อาจจะเป็นคนที่สนับสนุนคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เอ่อเป็นตัวต้นตอของปัญหาก็ได้นะครับผม อืม โอเค จริงๆผมเห็น reading ของราศีพฤษภเนี่ย มีบางอย่างที่พาดพิงธาตุไฟเช่นเดียวกันนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นราศีเมษหรือราศีธนูเนี่ยแหละนะครับ โอเค ไปกันต่อ คุณได้ Ten of Wands นะ เออ Six of Swords Ten of Wands เป็นลักษณะที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย แล้วต้องเอ่อรับผิดชอบค่อนข้างมาก ผมรู้สึกว่านี่คือเป็นจุดที่เขาไม่ไหวจะไปต่อนะฮะ สำหรับใครที่ถามณจุดนี้เนี่ย เอ่อ ให้โอกาสเขาให้เวลาเขาไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลยกับตัวคุณ แต่ว่าเขาต้องการเวลาจัดการปัญหานะครับ ทุกคนมีปัญหาแล้วทุกๆปัญหาต้องใช้เวลาในการจัดการ เพราะฉะนั้นเราควรจะให้เวลานะฮะกับเขานะครับผม โอเค ไปกันต่อนะฮะ พลังงานคุณได้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผม Six of Wands โอเค การตัดสินใจนี้จะทำให้ตัวคุณลด ว้าว ว้าว คุณได้ The Sun นะฮะ นี่คือพลังงานที่คุณตอบรับนะ ผมรู้สึกว่านี่คือพลังงานที่คุณตอบรับ และคุณได้สิ่งใหม่ดีๆ ด้วยพลังงานของ Six of Wands และ The Sun นะฮะภาระหน้าที่คุณยังต้องทำอยู่นะฮะ ค่อนข้างที่จะยากลำบากทีเดียว แต่ว่าก็ควรที่จะดำเนินการต่อไปนะครับผม ปิดท้ายพลังงานนี้นะครับ คุณได้ Two of Wands นะฮะ โอเค เป็นลักษณะที่ตัวคุณจะคว้าโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งได้นะฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผมมอค่ะ <laughs> หนูคว้ามันมาอีกแล้ว หนูคว้าได้อีกแล้วนะ เอ่อ อย่าไปคว้ามันสินะครับผม สิ่งใดที่คุณต้องการ สิ่งใดที่คุณ เอ่อ ปรารถนาให้เกิดขึ้นนะ ผมคิดว่าด้วยพลังงานของ The Sun คุณจะ เอ่อ ได้ในสิ่งที่คุณ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ you will get what you wish for คือเป็นลักษณะที่ถ้าคุณตั้งใจอธิษฐานเนี่ย คุณก็จะได้สิ่งนั้นนะครับผม โอเค ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ โอเค มาถึงจุดนี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะฮะ ส่วนปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผม ต่อนะฮะ อันนี้เรื่องของการเงินของคุณผมใช้ deck นี้บ้างนะครับ โอเค อย่าลืมไปเช็คนะฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ไปดูพูดคุยกันอะไรก่อนพูดว่าพูดคุยกันดีกว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะครับ ตัวคุณได้นะครับผม อันที่หนึ่ง The Judgment นะฮะ เออ พลังงาน The Judgment นะครับ จำเป็นที่ต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นครั้งใหญ่นะ เป็นลักษณะที่ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ย นี่คือจุดที่แบบ sink or swim นะฮะ อะไรอะไร sink sink อะไร link link อะไร swim swim sink or swim เนี่ยคือเป็นลักษณะที่ถ้าไม่เติบโตก้าวกระโดดเลยก็จะ stuck stuck นะครับแงกอยู่ในจุดนี้นะ เพราะฉะนั้นเราไปกันต่อในเรื่องของงานงานหมายถึงรายงานอย่างนี้หมายถึงคุณจำเป็นต้องไปหาโอกาสใหม่นะถึงจะมีโอกาสในการเติบโตนะครับผมสำหรับใครอืม ที่เป็นเอ่อไม่ได้เขาเรียกอะไรฟรีแลนซ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ Gabriel เนี่ยเป็นลักษณะที่ คุณ จะได้รับผลประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณควรได้ในอดีตนะเออแต่ว่าคุณไม่ได้นะ เออ ในอดีตผมคิดว่าในปัจจุบันนี้คุณจะได้รับสิ่งนั้นผมไม่แน่ใจว่าคุณจะยังมองสิ่งนั้นเป็นของที่คุณจำเป็นจะต้องใช้เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีโอกาสที่จะต้องเป็นหรือเปล่านะครับผม ยกตัวอย่างในเรื่องของโชคลาภนะ The Judgment เนี่ยเป็นลักษณะที่จะเป็น Final เอ่อ Lucky Draw นะครับที่คุณจะได้รางวัลใหญ่แล้วผมคิดว่าคุณได้แต่ว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณได้หรือไม่ได้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณจะทำอะไรกับมันนะครับผมต่อนะฮะ โอเค นั่นไงผมบอกแล้วนะฮะ เออสถานการณ์นี้จะทำไอ้โชคลาภนี้จะทำให้สถานการณ์ของคุณค่อนข้างที่จะยุ่งยากทีเดียวในการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของโชคลาภการงานการเงินของคุณนะครับอืม Knight of Pentacles นะตัวพลังงานชุดแรกเนี่ยสนับสนุนให้ตัวคุณหลังจากที่คุณได้รับ ผลของการตัดสินแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าขัดแย้งแต่ว่านี่คือสิ่งที่ สิ่งที่คุณจะต้องมอนิเตอร์หรือสิ่งที่คุณควรจะตรวจสอบต่อนะครับผม Knight of Pentacles เนี่ยเป็นลักษณะที่โอกาสต่างๆเนี่ยได้เข้ามาหาคุณแล้วแต่ความคืบหน้ายังไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายนิดเดียวเหมือนคุณเขาเรียกอะไรดีคุณได้ต้นกล้ามาเรียบร้อยแล้วคุณแค่ขุดหลุมแล้วปลูกมันแตกต่างกันกับการที่แบบคุณเอาเมล็ดมาโรยมาลุ้นนะฮะว่าจะมีตัวอะไรมากินแมลงหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะในเรื่องของโอกาสเนี่ยในเรื่องของงานเนี่ยผมรู้สึกว่านี่เรียกว่านอนมานะครับผมคุณทำงานในส่วนงานที่เขารู้จักคุณดีอยู่แล้วนะฝีไม้ลายมืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับการตัดสินใจกับตัวคุณมากๆนะครับโอเค ในที่สุดเนี่ยคือ Knight of Pentacles ก็ออกนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยออกนะฮะโดย reading ทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ออกแล้วก็ผมรู้สึกว่ารอบนี้เป็นลักษณะที่ ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดในความในเรื่องของการลงทุนได้เพิ่มเติมนะครับผม Ten of Wands นะฮะ Four of Wands Ten of Wands คู่ Four of Wands เป็นพลังงานที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะ จำเป็นจะต้องลด ภาระนะครับผมลดโหลดของคุณเนี่ยภาระของคุณเนี่ย ลงนะด้วยวิธีไหนมันขึ้นอยู่กับคุณแต่ว่าณจุดนี้ถ้าเกิดคุณไม่ลดโหลดเนี่ยคุณกำลังจะเดินเข้าไปสู่สถานการณ์ที่สร้างปัญหาให้กับความสัมพันธ์ของคุณนะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องเขาเรียกอะไรดี ชั่งน้ำหนักดูว่าคุณจะเอาความสัมพันธ์หรือคุณจะเอาเรื่องของผลประโยชน์นะครับ <coughs> คุณได้ Two of Wands นะครับผม Queen of Wands Two of Wands เป็นลักษณะที่ ในเรื่อง ของการงานเนี่ย ยังจะต้องค้นหาไปก่อน นะครับ งานนะ งานใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องค้นหาไปก่อน อันที่สอง ในเรื่องของการลงทุนเป็นจุดที่ คุณสามารถ ใช้ประโยชน์ได้นะครับผม คุณคงเข้าใจแหละนะ ใช้ประโยชน์ได้จากสภาวะการในรูปนี้นะครับผม Two of Wands เป็นลักษณะของผู้แสวงหา การแสวงหา มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าในเรื่องของโชคลาภของคุณเนี่ย มันจะไม่ได้แบบ มากองตรงหน้าให้คุณเห็น โอ้อะไรเงี้ย ไม่มี เป็นลักษณะที่คุณจะต้องมอง และคิด คิด คิด และคิดให้ดี แล้วก็ ตัดสินใจอย่างเฉียบขาด นี่คือประเด็นนะครับผม ด้วยพลังงานของ Two of Wands โอเค ปิดท้าย reading นี้นะครับผม คุณได้ Three of Swords นะฮะ อ่า ในเรื่องของการงานนะครับ ผมรู้สึกว่า คุณทำได้แหละ แต่คุณอยากหาโอกาสหรือว่าทำ คือ ไม่จำเป็นต้องมาทำลักษณะอย่างนี้ แต่ว่าคุณอยากหาโอกาสทำต่อยอดได้ ผมรู้สึกว่านี่คือจุด จุดที่คุณเห็นโอกาส แต่ว่าคุณไม่ได้ลงมือทำนะครับ อันที่สอง ในเรื่องของการงานเนี่ย Three of Swords เป็นลักษณะที่คุณทำ ไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ คุณควรจะปรับปรุงประสิทธิภาพของคุณให้สูงขึ้นนะครับผม โอเค ใบสุดท้ายนะฮะ คุณได้ Eight of Swords นะครับผม Eight of Swords เป็นพลังงานที่ ตัวคุณเองรู้สึกอยู่ในข้อจำกัด ถึงแม้ว่าข้อจำกัดนั้นอาจจะไม่ได้มีอยู่จริง หรือว่าอาจจะมีอยู่ผลมีอยู่เล็กน้อยมาก ผมรู้สึกว่าตัวคุณ ค่อนข้างที่จะ ระแวงมากไปนิดนึงนะครับ อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับผมในการตัดสินใจ และนี่คือ reading ของคุณนะครับผมในส่วนของการงานการเงินและโชคลาภของคุณนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผมสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองกดเข้าร่วมนะครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมโชคดี เทวรักษ์